อ้าวสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมมีส่งมอบรถเจ้ารถดั้มคันนี้ จริง ๆ แล้วเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ ที่เขาเรียกหัวกระสือ เราเอามาทำเป็นรถดั้มนะครับ ดั้มทำยังไงบ้างทำง่ายมากลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะครับ ทางโชว์รูมจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดนะครับ ง่ายๆเลย นะครับ เวลาเราจะขนหินขนดินขนทรายรถแบบนี้ข้อดีก็คือไม่ต้องติดเวลาจะไม่เหมือนรถหกล้อรถสิบล้อที่จะติดเวลารถตัวนี้สามารถวิ่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาที่เราว่าเราไหวไหมแค่นั้นเอง ง่ายๆเลยนะครับ การกดดั้มหินดั้มดินดั้มทรายนะครับ แค่นี้เองฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นลงให้มันสุดเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าผมจะมารับรถประมาณช่วงประมาณเที่ยง แต่ว่าเดี๋ยวผมขอรีวิวให้ให้เพื่อนๆในเพจดูก่อนนะ อ่า ประมาณนี้เลยครับ ลูกค้าสังเกตนะ ขึ้นสุด ขึ้นสุดเลยนะ อันนี้คือขึ้นสุดเลย นี่เวลาลงนะครับ เวลาลงเราก็แค่กด มีแค่สองปุ่มในการทำงานนะครับ มีแค่สองปุ่ม เวลาเรากดลง เดี๋ยวนี้จะฮิตกันมาก ไม่ว่าจะเป็นการอ่าเอาไปขนทุเรียน ขนหิน ขนดิน ขนทรายนะครับทำได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันว่าลูกค้าผมจะซื้อรถเป็นรถรุ่นไหน แล้วก็เดี๋ยวอ่าครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถให้ดูว่าเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไง มีอะไรว้าวๆเดี๋ยวคิงจะมาทำให้ดู โอเค เดี๋ยววันนี้ขอไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ